สวัสดีครับผม อันนี้ก็คลิปต่อจากเมื่อกี้เลยนะผม เมื่อกี้ถ่ายเสร็จก็ถ่ายอันนี้ต่อนะผม ก็คือเมื่อกี้นี่คือหมายถึงถ่ายกาโร่ไปนะผม เป็นเวลาเดียวกันนะผม ถ่ายจากกาโร่ตัวใหญ่เสร็จก็ ถ่ายต่อตัวนี้ต่อเลยนะผม ประมาณนี้เนาะ แยกเป็นคลิปไปนะผม มันจะยาวเนาะ มาเห็นขนาดความแตกต่างไหมครับผม ความใหญ่ความแตกต่างนะผม จะเห็นโทนสีนิดแตกต่างกันเล็กน้อย ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะผม จะเห็นเป็นสีม่วงเลยล่ะ ตัวนี้จะเห็นเป็น สีน้ำตาลนะผม ตัวนี้จะเห็นเป็นสีม่วงเห็นไหมครับ ส่วนตัวผมชอบ ตัวเล็กนะผม สี เรื่องสีนะผม เรื่องสีเนาะ นี่ครับผม ความสูงตัวนี้อยู่ที่ประมาณ22เซนนิดๆนะผม ส่วนตัวนี้ตัวเล็กนี่ประมาณ11-12เซนนะผม ประมาณ12เซนจากตาผมนะผม จากตาผมประมาณ12เซนนิด12เซนครึ่งนะผม ประมาณ12เซนครึ่งเนาะ ประมาณ12เซนครึ่งนะผม ความสูงตัวเล็กเนาะ ตัวนี้ประมาณ22นะผม22เซนนิดๆหน่อยๆนะผม ความแตกต่างก็คือแบบ โอ้โห คือมันห่างกันมากครับผม เห็นไหมครับ ความใหญ่นี่คือแบบแหม <laughs> คนละไซส์กันนะผม คนละไซส์กันเลยแหละ พ่อกับลูกครับพ่อกับลูกครับผม <laughs> เห็นไหมครับ พ่อกับลูก <laughs> เหมือนเลยนะผม ขนาดตัวเหมือนเลยเหมือนเลยแหละ จุขยับให้ดูไปแล้วนะผม คือไม่ต้องอะไรมากผมจุขยับเนาะ ให้ดูไปทั้งสองตัวแล้ว ประมาณนั้นนะผม เปรียบเทียบความแตกต่างกันนะผม นี่ ถ่ายมือเดียวนะผม ความแตกต่าง ดูหน้าตานะผม ตาตัวเล็กจะเป็นสีแดงนะผม เป็นสีแดงใสแต่ใสแบบใสไม่สวยนะผม ใสไม่เนียนนะ มันใสเหมือน คือตามันใสไม่เนียนนะผม มันเบลอนะผม มันใสใสไม่เนียนนะ ต้องมองด้วยตาเปล่าอ่ะ ตาเปล่าเนี่ยก็ต้องเล็งเลยผม เล็งอ่ะ ตาเปล่ายังต้องเล็งอะ มันเล็กอะ มันเล็กอะ ตัวมันเล็กอะครับผม คือมันตัวมันเล็กอะ มันใสแล้วมันไม่ค่อยสวยนะผม มันไม่สวยเลยแหละ ผมมองว่ามันไม่สวยนะผม สู้ตัวใหญ่ไม่ได้ ตัวใหญ่แบบ ตัวใหญ่คือแม่งแบบ เอากูอีกแล้ว หัวรุดกูโชยอีกแล้ว กูแค่แตะดูแค่เนี้ย ปึ๊กแค่เนี้ย <laughs> หลุดเลย จะให้ โอ้โหเอ้ย ตุดหมึกเอ้ย ตุดหมึก <laughs> ตุดหมึกจริงๆเลย หลุดโชว์เลยเว้ยตัวเล็กนี่แข็งแรงกว่านะผม ถ้าคุ้มหลุดไปแล้ว แข็งแรงแต่มันทนแต่แข็งแรงกว่านะผมแข็งแรงก็แข็งแรงก็ตัวใหญ่อยู่แล้วผม อยู่ขยับก็ดีกว่านะผม หน้าตา ที่ตรงไหล่ข้อแตกต่างตัวใหญ่ตรงไหล่จะถอดไม่ได้นะผมเนี่ยตรงขยับไม่ได้นะผมเห็นไหมครับ ไม่ใช่ตรงไหล่เดียวคือตรงนี้นะผมเนี่ยแหลมๆเนี่ยอีตัวเล็กมันสามารถจะ ไอ้นี่ได้ครับผมขยับได้เห็นไหมครับ ขยับเปลี่ยนทรงได้แจ๋วดีครับตัวเล็กแจ๋วนะผม ขยับเปลี่ยนทรงได้นะครับ ผมเสียวมันก็น่าจะหลุดได้เหมือนกันนะผมตัวเล็กเนาะ เนี่ย นะว่าน่าจะเป็นบอลจอยหรือเปล่าไม่รู้นะผม ผมไม่ได้แกะดูไม่ได้ดูนะผมใช่มันเป็นบอลจอยนะผมส่องดูเมื่อกี้นี้เป็นบอลจอยเนาะเนี่ยตรงเนี้ยไม่หลุดนะผม เป็นบอลจอยหมุนได้นะผม ตัวใหญ่หมุนไม่ได้นะข้อแตกต่างละ หัวกะโหลกตรงนี้คือแบบไอตัวใหญ่ดูแบบดูดีกว่าเยอะเลยผมเห็นไหมครับ หัวกะโหลกตรงหน้าอกอะ ถ้าสังเกตเห็นนะผม ตัวเล็กคือแบบ ตัวเล็กคือเล็กแม่งเล็กเล็กจัดๆเลย เล็กจนแทบมองไม่เห็นน่ะ คือซองผมก็จำได้แค่เนี้ย มันมองไม่เห็นฟันนะผมมันมองไม่เห็นฟันมองไม่เห็นรายละเอียดฟันนะผม มองไม่เห็นรายละเอียดฟันรายละเอียดมันคือมันดีเทลมันจมไปนะผมตัวมันเล็กเนาะ แต่อีตัวเนี้ยคือแบบเอ้ยมึงเห็นเป็นฟันเป็นอะไรเลยอ่ะ เห็นไหมครับเป็นหัวกะโหลกมันสมจริงกว่าประมาณนี้ผมที่ข้อแตกต่างที่ผมบอก หน้าตาก็ดูแบบมันแบบไอตัวใหญ่คือแบบคมกว่าไอตัวนี้คือแบบไม่ค่อยคมนะผม ไม่คมเลยแหละละเอียดดูจมๆไปนะผม ฟันอ้าไม่ได้ตัวนี้อ้าได้นะผม เหือว่าเฉียวไม่น่าแตะมันเลยครับผม หัวไม่ขาดโชว์อีกแล้วทำไมชอบโชว์หัวขาดวะ <laughs> ตัวใหญ่สวยกว่า แต่สีไม่ได้เรื่อง ช่างมันครับผม เอาดูอย่างนี้ไปก่อนนะครับผม ข้อแตกต่างผมเคยเปรียบเทียบกันดูครั้งแล้วว่า มันก็แค่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันมากนะผมไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะผม ถอดผ้าคลุมให้ดูกัน ข้างหลังครับผม จะต่างกันเป็นเรื่องสีนะผมนี่สีอันนี้จะเป็นสีม่วงมีการไล่เฉดสีนะผม อันนี้เป็นสีเดียวมาเลยสีเดียวแม่งทั้งตัวเลยนะผมสีเดียวแม่งทั้งตัวอันนี้มีการไล่เฉดสีมีม่วงมีไล่เฉดสีนะผมครับ เฮ้ยมันดูสวยอะมันดูไล่เฉดสีมันดูสวยผมชอบอะ ชอบแต่แม่งตัวเล็กไปรายละเอียดคือแบบ นอกจากข้อต่อข้อไอ้นี่ข้อดีมันเรื่องสีข้อต่อเนี่ยผมชมแค่นี้นะผม แต่ความสวยก็สวยอยู่หรอก แต่มันสู้ตัวใหญ่ไม่ได้ครับผมพูดคำเนี้ยผมแล้วมันแล้วแต่คนนะผมสำหรับผมมันสู้ตัวใหญ่ไม่ได้ ตัวใหญ่มันจะอุจจาระโคตรห่วยแตกครับผมห่วยแตกคำนี้ห่วยแตกมาก ทุกอย่างเหมือนกันเกือบหมดนะผมเหมือนกันเกือบหมดนะผม ดีเทลอะไรเหมือนกันเกือบหมด นะครับผม เหมือนกันเกือบหมดเลย เหมือนกันเกือบหมดเลย มันมีแค่แตกต่างกันที่รายละเอียดตัวนี้มันอาจจะจมๆไปบ้างตัวนี้อาจจะ แบบไม่จมมันจะเห็นชัดอะไรประมาณนี้นะผมเพราะตัวมันใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราก็ถ่ายเล่นๆเนาะ เข็มขัดนะผมพยายามถ่ายดูเข็มขัดนะผม มันชอบเบลอผมเข็มขัดเห็นไหมเข็มขัดไหมผม แต่เข็มขัดตัวใหญ่ คือเหมือนกันแทบ เกือบจะทุกอย่างอ่ะ แค่รายละเอียดตัวเล็กมันน้อยจมกว่านิดนึงนะผม แต่มันทดแทนเรื่องสีอะไรที่ขยับมา แต่ตัวมันเล็กกว่ากันแบบเยอะอะตัวมันเล็กกว่ากันเยอะอะ เยอะเลยแหละ หน้าตาครับผม ตัวเล็กก็มองเห็นดีๆตัวเล็กสวยกว่านะสีอะ แต่ถ้าเกิดซูมไปใกล้ๆนะมองเห็นด้วยตาเปล่าในกล้องมันอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะผมมันดูมันสวยใช่ไหมมันดูมันคม แต่ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าจริงๆไม่ได้คมแบบงั้นนะมันก็ผมมองด้วยตาเปล่าจริงๆคือมัน detail มันจมไปนะผมมันสู้ตัวใหญ่ไม่ได้ อยู่ขยับคือแทบไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากไอ้อะไรนะไอ้ detail อะไรมันไม่แตกต่างกันมากประมาณนั้นนะผม ต่างกันตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ ต่อไปตัวก็มีประมาณนี้นะผมสิ่งที่ แตกต่างกันนะผม เพียงแทบไม่แตกต่างกันเลยอะ มานั้นผม จะเว้นเรื่องสีเรื่องจุดขยับประมาณนี้นะผมแค่นั้นเองนะผมแล้วก็เรื่อง detail เนาะประมาณนี้นะผม แค่นั้นแหละ ต่อไปมาดูตัวไปแล้วก็มาดูอย่างอื่นบ้างครับผมตัวก็เหมือนกันทุกอย่างครับผม ตัวเล็กก็ทำมาได้ดีมากครับผมแต่ราคาอย่าลืมราคามันก็เอาเรื่องนะเอ้ยผมลืมพูดราคาไปเลยนะผมตัวใหญ่ด้วย โอ้ยลืมได้ไงวะคลิปที่แล้วผมลืมพูดราคานะผม ผมเขียนไว้ให้ใต้คลิปตัวใหญ่นะผม อันนี้ผมก็จะพูดอีกทีหนึ่งตัวเล็กผมได้มาประมาณ อะไรวะ ได้มาประมาณ500มั้งถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ500ได้นะผม ตัวนี้เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ500ได้เนาะ ส่วนตัวใหญ่ผมได้มาประมาณแค่650 บาทรวมค่าส่งเรียบร้อยผม ตัวใหญ่650 บาท ราคารวมส่งมาครับผม คือแบบแม่งความใหญ่กันแล้ว คือแบบกล่องนี้ก็เป็นเริ่มเลยผมเดี๋ยวผมให้ดูกล่องอีกทีนึงครับผม ก็คือแบบ ที่ผมยอมขายตัวเล็กก็เพราะว่า จริงๆผมอยากได้ตัวเล็กนะ ตัวใหญ่มันแบบเทปเล่นมันทำอะไรแทบไม่ได้แต่ว่าดูจากราคาแล้วโอ้โหคือแบบ เฮ้ยตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ดีกว่านะผมประมาณนี้เนาะราคามันไอตัวนี้ก็ ประมาณ500เนี่ยผมจะไม่ผิดนะผมซื้อมานานแล้วจำไม่ได้ครับผมซื้อมาเท่าไหร่วะประมาณนี้ครับผม นี่ ประมาณนี้ครับผมประมาณ500เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมจะ ค่อยนึกดูอีกทีนะผมเนาะ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ที่หลังใต้คลิปนะผมว่าได้มาเท่าไหร่เนาะแต่ตัวนี้ได้มาประมาณ เท่าไหร่วะ650ใช่650นะผมตัวนี้เนาะ นี่ผม650ตัวเบิ่มเลยราคาพอๆกันด้วย ราคามันพอๆกันเลยครับผมที่ผมเลือกตัวใหญ่เพราะว่าราคามันพอกันถึงตัวใหญ่มันจะดูไม่ขยับอะไรไม่ได้มากแต่มันตั้งโชว์มันสวยแล้วมันดูเต็มไม้เต็มมือมันจับเต็มไม้เต็มมือไม่เล็กครับผม มันดูไม่เล็กอ่ะมันดูเต็มไม้เต็มมือเนี่ยผมชอบตรงนี้ด้วย ประมาณนี้นะผม มันจะหลุดก็เหอะ ผมไม่ได้เอามาเล่นนะผมโตแล้วก็คือแบบผมแทบไม่ได้เล่นนะของเล่นเนี่ยผมแทบไม่ได้เล่นเลยผมตั้งโชว์อย่างเดียวผมประมาณนั้นเนาะ คือก็เอามาจับมาบ้างเอามาจับบ้างนะผมแต่ก็ไม่ได้เล่นแบบชูชาชูชาเหมือนเด็กๆนะผมเด็กๆนี่เล่นชนจับๆนะผม แต่ของเล่นเนี่ยผมอะ แต่ผมเป็นคนถนอมของเล่นนะของเล่น10 ปี20ตั้งแต่ผม10 ปีตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่อนุบาลผมยังมีของเล่นพวกนั้นอยู่เลยนะผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงตอนนี้มัน ก็เสื่อมสภาพไปมากนะน้องมาเล่นนะนาฬิกาจะปลุกได้ไหมคุณพี่ พูดนอกเรื่องตลอดเลยวะไม่รู้มันเป็นอะไรนะพูดถึงของเล่นชอบไปเรื่องเก่าๆนะครับ เฮ้ยมึงหลุดอีกแล้วเหรอโอ้บ้าบอจริงๆเลย ตัวไปแล้วนะผม ได้ราคาไปแล้ว พูดคลิปแม่งโคตรยาวแค่เปรียบเทียบกันแค่นี้ มาดูผ้าคลุมก่อนดีกว่านะผมผ้าคลุมเนาะ ผ้าคลุมไอ้มีดเนิร์ดเอาหลังก่อน ผ้าคลุมเห็นไหมครับเห็นความแตกต่างกันไหม ไอ้นี่ดำปีเลยครับผมไอ้นี่สีบางกว่าแน่นอนไอ้นี่บางกว่าไอ้นี่เข้มกว่านะผม ไอ้นี่แข็งปกนะผม ไอ้นี่แข็งปกเลยอะ มาดูความจ้านะผมเดี๋ยวผมเอาไฟฉายมาส่อง ไอ้นี่ให้ดูนะผม โทรศัพท์ มาดูความจ้าของแสงกันนะผม มองยังจะรู้เรื่องไหมวะเนี่ย ว่าไหนบางไม่บางอย่างน้อยส่งมันก็แบบมันดูไม่รู้เรื่องหรอกครับผมประมาณนั้นเนาะดูไม่เรื่องมันดูไม่รู้เรื่องหรอก ประเด็นคือมันใสเหมือนกันแต่อันนี้มันหนากว่านั่นเองครับผม ถ้ามองด้วยตาเปล่าหรือโดนแสงไอ้ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะผมไอ้นี่โดนแสงไม่เป็นสีม่วงนะผมไอ้นี่ก็เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เลยนะผม นี่รายละเอียดแม่งโคตรผ้าคีริ้วเลย ดับเบิลผ้าคีริ้วทั้งสอง ไอ้นี่ดูเบอร์แข็งๆนะผมดูเป็นแข็งแข็งหนาๆนะผมแข็ง ไอ้นี่ดูแบบยังไงอะ ไอ้นี่ดูแบบ นุ่มอะดูแบบนุ่มอะผมนุ่มนิ่มอะประมาณนี้ผมเนี่ย ไอ้นี่งองี้แทบไม่ได้ผมแข็งมากอะแข็งแข็งนะผม เนี่ยแข็งนะผม ไอ้นี่คือแบบงองี้ได้อะ ก็ดูเอาเองแล้วกันนะผม รายละเอียดมันแทบไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับผม ผ้าคีริ้วก็จะมี <laughs> ผ้าคีริ้วมันอาจจะมีฝุ่นบ้างครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เอามาเอาจือจะมาถ่ายทีมันตั้งโชว์นะผม มันก็มีฝุ่นเป็นปกติอยู่แล้วเรื่องฝุ่น ผมไม่ได้มีตู้อะไรเขานะผมไม่ค่อยมีเงินด้วยเนี่ย ดูที่นอนก็ยังแบบโอ้โหดูดิเก็บขาดเลยอะ คือคนมันอยากได้นะผม กินข้าวกับน้ำปลาก็เอาเคยเห็นไหมนะครับประมาณนั้นนะอาม่าก็เอาแล้วผม กินข้าวกับอาม่าก็เอายอม อดกินนะผม เพื่อซื้อของเล่นโอ้โห โคตรแบบ โคตรวีนนะครับวีน นี่ผมดูรายละเอียดตรงนี้ผมดูผ้าคลุมนี่ ผมบอกว่าแทบแตกต่างแทบไม่ได้แตกต่างกัน แต่ดูลายนะผม ดูลายตรงนี้นะผม ตัวเล็กไม่มีนะผมมองด้วยตาเปล่าผมไม่มีนะมองผ่านกล้องก็ไม่มีนะผม นี่ เห็นไหมครับดูรายละเอียด มันมีลายมันเป็นลายหรือมันอะไรวะเนี่ย ใช่ครับผมมันเป็นลายเนาะมันเป็นลายใช่มันเป็นลายนะผมไม่ใช่ว่ามันยับอะไรนะผมมันเป็นลายเนาะ เห็นไหมครับ ลายตัวใหญ่จะเห็นเป็นลายนะผมเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมเป็นลายครับผมเนี่ยเห็นไหม ตัวเล็กไม่มีลายนะผมไม่มีเนาะและสิ่งที่แตกต่างที่ผมเห็นเมื่อกี้ก็คือตรงนี้ด้วยครับผม สังเกตไหม เฮ้ยมึงตัวใหญ่แท้ๆแต่มึงรายละเอียดไม่ครบเหรอวะดูดิ ตัวเล็กดิ เฮ้ยทำไมมันแตกต่างกันวะผมหมายถึงตรงนี้นะผม นี่ตรงนี้นะผม สังเกตไหมตรงเนี้ยสองฝั่งเนี้ย กับไอ้สองฝั่งของตัวเล็กนะผม เนี่ย เฮ้ยตัวเล็กมันมีรายละเอียดมาครบอ่ะ ไม่ตัวใหญ่มันไม่มีนะผมประมาณนี้เนาะเฮ้ยมันตัวใหญ่แท้ๆนะประมาณนี้นะผม ทำไมมันไม่มีวะตัวมึงเริ่มปะท่า แต่มันไม่มีนะผม แล้วไอ้ตรงนี้มันไม่เหมือนกันด้วยลายอ่ะเนี่ย ไม่เหมือนกันเฉยเลยมันคืออะไรมันคืออะไรมันตัวเดียวกันนะเนี่ย เห็นไหมครับนี่ที่แตกต่างกันแล้วผ้าคลุม นี่ แล้วก็ลายตรงนี้นะผมผ้าคลุม ตรงนี้มีลายมีลาย ตรงนี้ไม่มีลาย ประมาณนี้นะผมผ้าคลุมเนาะ เปลี่ยนผ้าคลุมไปแล้ว แค่เปรียบเทียบแบบ16 นาทีแล้วโอ้โหกาโร่นี่มันเอาเรื่องจริงว่ะคลิปอื่นนี่กูไม่ค่อยเอาถึงนะเว้ย มาดูตรงมีดดาบกันต่อนะผม ที่นอนผมเนี่ยขาดยับหมดละ มาดูมีดดาบนี่มีดดาบผมที่ผมเคยพูดว่าตัวเล็กมันสวยกว่านะผม เห็นไหมครับ ตัวเล็กมีขอบขาวนะผม ได้ขอบขาวนะผม ที่เหลือน่าจะคล้ายๆกันเหมือนกันหมดนะผม นี่ ตัวเล็กมันสวยกว่านะ ตัวใหญ่มันดูแบบเอ้ยในเอวไม่ชัดอะ สีทองสีอะไรมึงไม่ชัดอะเนาะประมาณนั้นนะผม ตัวเล็กสีทองมันดูชัดเจนกว่านะผม มันดูชัดเจนกว่า มันดูแบบเฮ้ยตัวเล็กมันสวยกว่าเลยครับผมเห็นไหม คือมองด้วยตาเปล่ามันก็ดูแบบแตกต่างกันอยู่นะผมเห็นไหมครับ สีทองนี้มันแจ่มกว่านี้ก็มีสีทองนะแต่สีทองคือมันไม่แจ่มขนาดนี้นะผมและมันเส้นไม่ใหญ่นะผมตัวนี้เส้นใหญ่นะมันเลยความรู้สึกแตกต่างกันนะผม ประมาณนั้นเนาะ ด้ามตัวนี้ไม่มีนะผม แล้วก็ไอ้ตัวนี้คือแบบไม่มีสีขาวนะผม รายละเอียดทำมาไม่ครบนะผมตัวนี้มีสีขาวดูสวยกว่านะผม มีดาบตัวเล็กดูสวยไปเลยครับผมดูสวยไปเลยอ่ะ ตัวใหญ่แท้ๆแต่ไม่ได้เรื่อง <laughs> ยังขาดอะไรไปนะผมเห็นไหมครับเรื่องมีดดาบ ต่อไปไปต่อที่กระพวนเลยมีดดาบก็เห็นความแตกต่างกันอยู่เห็นแล้วใช่ไหมครับ มีตรงขอบ แล้วตรงนี้ที่ดูแบบ ทองกว่านะผมดูใหญ่กว่าทองสีทองมันใหญ่กว่านี่มันดูแฟบเล็กกว่ามันก็เลยดูแบบไม่ค่อยชัดเจนนะผม ไปมาดูเป็นกระพวนนะผม ไปดูแม่งปวดตาผมเนี่ยปวดตาเนี่ยผมมองผ่านกล้องผมยังปวดตาเลย โอ้โหเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเอาเต็มที่เลยฮะ เดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันสว่างขออภัยผมขออภัยจริงๆคนที่ดูคลิปผมแล้วแบบดูแล้วปวดตาผมขออภัยจริงๆนะผม ไม่รู้จะทำไงวิธีไหนละโทรศัพท์ผมมี2เครื่อง <laughs> ไม่มีเครื่องไหนแม่งถ่ายดีสักเครื่อง <laughs> อีกเครื่องนู้นก็ไม่แจ่มอีก สว่างไปอีกครับผม อย่างก็ถ่ายในดาวอังคารนะประมาณนั้นผมแบบสว่างจ้าเลย ตรงหัวกะโหลกตัวใหญ่นะผม เฮ้ยผมอยากให้เห็นมันชัดๆว่ะแต่มันไม่แจ่มให้ทั้งนั้นเลย ผมอยากให้เห็นชัดๆเลยอะ ประมาณนั้นครับผม นอนถ่ายแล้วเมื่อย มีคำหยาบคายหลายคำแล้วผมอะ ปกติมันไม่สมควรที่จะพูดออกมานะผม โตๆกันแล้ว ไอ้นี่ detail หัวกะโหลกนี่ดูไม่รู้เรื่องเลยอะดูจมดูทุเรศไปเลยครับผม ไอ้สร้อยนี่ผมคาใจตรงนี้มากไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย มันดูทุเรศนะผม มันดูเป็นยางเป็นโซ่โคตรทุเรศอะ <laughs> มันดูแข็งทื่อถ้าอ่านได้เป็นพลาสติกนะผม ยกเว้นตรงนี้กับตรงเนี้ยเป็นยางนะผมที่เหลือเป็นพลาสติกหมดอย่าได้บังคิดนั่น จะบิดหรือจะนั่นกันเชียวนะผมระวังหักนะเนาะ เป็นสิ่งที่ต้องระวังหักนะผม ต่อไปมาดูกระพวนอันใหญ่นะผมกระพวนอันใหญ่นี่คือแบบ โอ้ยมันเห็นรายละเอียดของโลกชัดเจนมาก สวยเลยอะสวยเลยนะผม แล้วดูโซ่อะโอ้โห มีโซ่ห้อย สวยและตัวเป็นไดแคสด้วยคล้ายแบบเหล็กหลอมเหล็กปลอมอะไรเงี้ย เนี่ยผมสวย รายละเอียดตรงนี้ด้วยผม สังเกตเห็นด้ามที่จับไหมผมมาดูตัวเล็กก่อนเลย มาดูรอยมือผมถลอกด้วยรอยมือผมลอกด้วยไงล่ะ detail มันไม่มีนะผมไอ้ detail มันมีนะมันเป็นเหมือนไม้นะผมเป็นรากไม้เนาะ มันไม่มีลายไม่มีอะไรนะผมเป็นเหมือนรากไม้เห็นสังเกตไหมครับ เนี่ยผมหมุนให้ดูพยายามหมุนให้ดูนะผม แต่ดูอันใหญ่ อันใหญ่มีลวดลายนะผม อย่างก็กระบองซุนหมอคงกันนะผม มีลวดลายนะผมเห็นไหมครับ มันอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดผมขออภัยจริงๆขอโทษจริงๆครับผม คือถ่ายทอดออกมาโดยแบบ ไม่ได้เรื่องอ่ะไม่ได้เรื่องครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพประกอบให้ชัดๆแล้วกันนะผมเนาะตรงนี้ประกอบแบบ ภาพประกอบแบบวางคู่กันอะไรประมาณนี้นะผมให้มันชัดๆไปเลยมันจะได้แบบ อย่างงู้นนะมองผ่านกล้องวิดีโอมันดูไม่แจ่มเลย มันดูไม่รู้เรื่องครับผมง่ายๆมันดูไม่รู้เรื่องมันดูแบบ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันแล้วนะที่เห็นนะผม ไม่มีอะไรต่างกันแล้วเนาะจะมีแค่เรื่องสีตรงนี้นะผม นี่สี กับสีตรงนี้ไม่มีนะผมเห็นไหมครับ เนี่ยสีตรงเนี้ย เนี่ยสีทองเนี่ย สีตรงเนี้ยมันไม่มีนะผม เนี่ยไม่มีมันไม่ได้ลงมานะผม อันเล็กเนาะ มันข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะผม สลับกันไปนะผม บางครั้งลายผ้าคลุมมันยังไม่เหมือนกันเลย แต่ตัวเดียวกันแน่นอนครับผม ตัวนี้มีตุ่มปะวะ มีอันนี้ก็มีตุ่มเหมือนกันวะ ก็หมายตุ่มในตรงนี้นะผมเนี่ยเห็นไหมครับ ตุ่มสองตุ่มเนี่ย ตัวเล็กก็มีเหมือนกันเนาะ ก็เท่าที่เห็นก็ไม่มีความแตกต่างกันแล้วนะผม จะประมาณนี้นะผม มันเล็กไปมันก็มองไม่เห็นนะผม ก็สิ่งที่แตกต่างกันประมาณนี้นะผม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องกล่องนะผม กล่องเนี่ยนะมันแตกต่างกันอยู่แล้วแหละประมาณนั้นนะผมแตกต่างอยู่แล้ว เรื่องขนาดกล่องก็เป็นอีกเรื่องนึงที่โอ้โห แม่ง แตกต่างกันแบบ ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็แตกต่างกันนะผม ความแตกต่างครับผม ตัวเล็กกับตัวใหญ่ ได้มาราคาพอกัน พอๆกัน ตัวใหญ่แพงกว่าไม่กี่บาท ไม่กี่บาท ไม่กี่บาทจริงๆประมาณ150แล้ว แพงกว่าแค่นั้นแหละ คือแบบ มันดูใหญ่ดีอะ แต่โดนข้อต่อมันแบบห่วยแตกนะผม จะตัดสินใจกันเอาจะตัวเล็กตัวใหญ่นะผม แต่ตัวเล็กมันมีไม่ครบนะผม มันมีน้อยอะที่ผมเคยถ่ายไปนะผม มันมีน้อย มีน้อยนะผม มันมีอยู่แค่6แบบ แต่รวมแล้วมันแค่5แบบ ไม่รวมซ้ำนะผม พวกกาโร่มีอยู่แค่4แบบ ไอ้พวกเนี้ย ถ้าเล่นตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่อะมีครบนะผม จะเก็บตัวไหนเก็บได้หมดนะผม ใส่รวมกันคือตัวมันสเกลมันแบบ ตัวมันใหญ่อะเนี่ย มันมีหมดนะผม มันมีหมดจะเก็บตัวไหน มันมีหมดทุกตัวนะผม จะเป็นตัวอะไรก็ช่าง ของกาโร่มันมีหมดทุกตัว คือมันเล่นได้หมดทุกตัว นี่คือข้อดีของมันนะผม ตัวใหญ่เนาะ ตัวเล็กคือมันแบบ เอาขามันหลุดตอนไหนวะเนี่ย มึงแอบไปถอดขามันเมื่อไหร่วะเนี่ย ช่างมันเถอะนะผม ก็คือ SSC แม่ง หลุดแม่งทั้งคู่ <laughs> แต่ตัวเล็กจะดีกว่านะผม ตัวเล็กดีกว่า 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 ตัวใหญ่ใครมองก็ ตัวใหญ่ไม่ดี ไม่ดี <laughs> ไม่ดีจริงๆครับผม ก็ประมาณนี้นะผม รายละเอียดด้านหลัง อาจจะมีรูปคล้ายๆกันบ้างนะผม ประมาณนั้นเนาะ ครับ ประมาณนี้นะผมของเนาะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปเปรียบเทียบให้ดูที่หลังนะผม ก็วันนี้ขอจบคลิปเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะผม 24 นาทีแค่เปรียบเทียบเนี่ย กาโร่มึงเอาเรื่องว่ะ